สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita88 หรือช่อง Minecraft Infinity ค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านการ์ตูนเรื่องกระรอกน้อยเก่งกาจทุกอย่างเลยตอนที่ เก้า องค์หญิงเพคะ คุณหนู ไม่พบอาการได้รับพิษใดๆทั้งสิ้นครับ ไม่มีเลย ครับ ไม่มีเลย แน่ใจนะ ครับ เชื่อผมเถอะครับ ปกติแล้วหากกลืนยาพิษลงไปต่อให้ปริมาณน้อยแค่ไหนก็จะเหลืออาการได้รับพิษอยู่ที่ลิ้นครับ แต่คุณหนูไม่พบร่องรอยอะไรเลยครับ เห็นแล้วใช่ไหมคะ แทนแทนแทน ทูเบอโรซัมเป็นพืชที่กินได้ค่ะ หืม มันคือหญ้าพิษที่กินแล้วท้องเสีย แต่สิ่งที่ขนหางกลืนลงไปกลับไม่เป็นอย่างนั้น ถ้างั้นก็แปลว่า ทูเบอโรซัมมีแบบที่กินได้และกินไม่ได้ เธอมีวิธีแยกสองชนิดนั้น งั้นเหรอ ผิด อะ ถ้างั้นคุณหนูก็คงพิเศษกว่าใครสินะครับ มนุษย์กระรอกสามารถย่อยทูเบอโรซัมได้ใช่ไหมครับ ผิด แล้วคำตอบคืออะไรกันแน่ ไม่รู้สิ คำตอบก็คือ สิ่งนี้ค่ะ ลำต้นของมัน ลำต้นของทูเบอโรซัมเหรอครับ ค่ะ ปกติแล้วเวลาที่กินผลก็จะกำจัดใบออกและตัดลำต้นไปด้วย แต่อันที่จริงแล้วลำต้นนี้คือยาถอนพิษของทูเบอโรซัมค่ะ ในลำต้นมีของเหลวที่ทำให้พิษของทูเบอโรซัมกลายเป็นกลางอยู่ อันที่จริงก่อนจะมาที่นี่ฉันเคี้ยวแค่ลำต้นมาก่อนแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้รับสารพิษยังไงล่ะคะ จริงๆแล้วเรื่องนี้จะถูกเปิดเผยในอีก หนึ่งถึงสอง ปีหลังจากนี้ เป็นเรื่องย้อนแย้งเพราะคนที่ตั้งใจจะกินทูเบอโรซัมทั้งต้น เพื่อปลิดชีวิตของตัวเอง กลับรอดชีวิตมาได้อย่างปลอดภัย ลำต้นคือยาถอนพิษเหรอครับ เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเลย คงไม่กล้ากิน ฉันก็เหมือนกัน อย่างนั้นสินะ ค่ะ คุณชาย งำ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 กินเข้าไปโดยที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบเนี่ยนะ มันอันตรายนะครับ เห็นแล้วใช่ไหม ว้าว เสียสละร่างกายตัวเองเพื่อยืนยันเลย สุดยอดไปเลยองค์ชายของเรา อาจเป็นเพราะว่าคุณชายคือมนุษย์สิงโตก็เลยไม่เป็นอะไรก็ได้ครับ ตรวจสอบด้วยร่างกายผมสิครับ ผมด้วยครับ ไม่เป็นอะไรจริงๆด้วยครับ มีแต่อิ่มท้อง มหัศจรรย์มากเลยครับ เป็นยาพิษแท้ๆ และนี่ก็คือวิธีแก้ปัญหาที่ฉันพูดถึงค่ะ หากเป็นทูเบอริซัมที่กระจายอยู่ทั่วสารทิศจะต้องช่วยแก้ปัญหาเรื่องเสบียงในครั้งนี้ก็ได้นะคะ คุณหนูเขียนจดหมายเลยสิครับ ต้องแจ้งให้หน่วยที่เดินทางไปยังสนามรบรู้วิธีนี้ รีบขุดทูเบอริซัมแล้วส่งไปกันเถอะ เยี่ยมเลย เท่านี้ก็คงไม่เกิดการถอยทัพครั้งแรกแล้วใช่ไหม แล้วมหาสงครามก็จะไม่ยืดเยื้ออีกต่อไปในอีกสิบปีด้วย ใช้คุณงามความดีจากเรื่องนี้เพื่อขออาศัยที่ปราสาทเดยุคจนกว่าจะถึงพิธีบรรลุนิติภาวะดีกว่า กว่าจะถึงพิธีบรรลุนิติภาวะก็ตั้งอีกตั้งสิบปีเนี่ย เป็นเวลาที่พอเหมาะต่อการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันด้วยนี่นา ถ้าเจรจาเรื่องการแลกเปลี่ยนได้ดี อาจจะได้รับเงินทุนสำหรับธุรกิจในอนาคตด้วยก็ได้ ฮ่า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  คุณหนูพบเจอสิ่งมหัศจรรย์นี้ได้ยังไงเหรอครับ คุณหนูของพวกเราช่างประเสริฐเหลือเกิน อัจฉริยะมากเลยครับ ไม่นะ ถ้าแก้ปัญหาได้เร็วขนาดนี้ แล้วจะรายงานทางนั้นว่ายังไงดีล่ะ ก้า ก้า ฮ่าหิวจัง เมื่อไหร่เสบียงจะมาส่งสักทีนะ เดี๋ยวคงได้กลายเป็นอาหารอีกาแน่ๆเลย เสบียงก็หมดไปแล้ว เวียนหัวจัง เอ๊ะ เสบียงนี่นะ ท่านดยุกจดหมายจากคุณหนูครับ ในที่สุด หึ จดหมายเหรอ กราบเรียนท่านที่เคารพ ดิฉันมีเรื่องราวดีๆมาแจ้งให้ทราบ ไปเรียนรู้ไปเรียนรู้สำนวนการเขียนแบบนี้มาจากที่ไหนกันนะ นี่มัน หญ้าพิษไม่ใช่หรือไง ส่งมาผิดเกวียนหรือเปล่าครับ ส่งมาถูกแล้วในคู่มือที่คุณหนูส่งมามีวิธีกินอยู่ด้วยอืม คุณหนูยังเป็นเด็กอยู่ไม่ใช่หรอ ถึงจะไม่มีของกินก็ไม่น่าส่งมา ฉันไม่อยากตายเพราะท้องเสียนะ ตายเพราะท้องเสียเนี่ยนะ จะใช้จะเชื่อคำพูดของคุณหนูที่อายุแปดขวบ แล้วกินเข้าไปเนี่ยนะ นั่นคือ สิ่งที่ลูกน้อยส่งมาเหรอ ท่านดยุก ฮะ อะท่านท่านสิ่งนั้นเข้าไปแย่แล้ว ว้าว ท่านทำไปเพื่อคลายความกังวลของพวกเรา ฉันจะกินเหมือนท่านดยุก ฉันด้วย แบ่งฉันด้วยสิ ทำให้ความกังวลของเหล่าทหารทั้งหลายหายไปในพริบตา สมกับเป็นนายของพวกเราจะเชื่อฟังไปตลอดชีวิตเลยครับ ความกล้าของราชสีห์จงเป็นนิรันดร์จงเป็นนิรันดร์พอได้กินอะไรเข้าไปก็รอดตายแล้ว ถ้าไม่มีเสบียงในครั้งนี้คงแย่แน่ๆเลย จริงด้วยชัยชนะก็อยู่เบื้องหน้าแล้ว ว่ากันว่าเตรียมแผนรับมือนี้ได้ก็เพราะคุณหนูใช่ไหมครับ อายุแค่แปดขวบเองแต่ค้นพบสิ่งนี้ได้แล้ว จะต้องเป็นบุคคลที่หาได้ยากของภาคเหนือแน่ๆ แม้แต่สมองของคนที่นี่ก็ยังเป็นกล้ามเนื้อเลยนี่นา โห พูดเหมือนตัวเองไม่เป็นอย่างนั้น ได้แต่หวังว่าจดหมายฉบับนี้จะเป็นประโยชน์แก่นายท่านนะคะ ผู้รับภารกิจอันยิ่งใหญ่ในการปกป้องอาณาจักรค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยความเคารพเป็นอย่างสูง เท่าเกียรติแห่งอัสลานที่สูงส่งดังเทือกเขาภาคเหนือ จากเบ็ตตี้ ลูกน้อยของพ่อ เอาล่ะทุกคน เบ็ตตี้ทำสำเร็จแล้ว ตอนที่เก้าก็จบลงแล้วนะคะทุกคน ฝากไปดูตอนถัดไปเลยค่ะ ตอนที่สิบนะ ตอนที่สิบอาจจะเป็นตอนสุดท้ายก็ได้เพราะว่า ในแต่ละเว็บอะทุกคน เขาจะต้องเสียเงินเข้าไปเป็น วี ไอ พี อะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะว่าถ้าแบบจะได้อ่านต่อหรือเปล่า แต่ถ้าใครมีลิงก์หรือมีเว็บที่ เราสามารถจะอ่านฟรีได้นะคะ ส่งมาได้เลยนะ จะขอบคุณมากเลย เราจะมาอ่านให้ฟังนะ โอเค เราไปก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องด้วยค่ะ ไปละ บ๊ายบาย